นี่ ดีมีคนตอบดีนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีคนตอบไม่เราไปไม่ถูกเลยจริงๆนะครับโห ดีใจนะครับวันนี้ก็ นั่งรถมาคือตื่นเต้นมากๆได้มาเจอแฟนๆหืม เฮ้ย เดินมาได้ยังไงอ่ะถ้าพระไกลสักขนาดนี้ แต่ใจเราไม่เคยไกลกันใช่ไหม โอ้โห โอ้ ขอบคุณนะตัวเอง แหม ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยเออขอบคุณมากเลยครับเออเดี๋ยวก็เต้นนี้โชว์เลย ฝากถือหน่อยครับพี่สุดหล่อ ผมเต้นหรือยังขอเสียงดังหน่อยเร็ว ครับ